อ่ะต่อนะครับ จบไปแล้วสามหัวข้อ ต่อไปจะเป็นหัวข้อที่สี่นะครับ สมบัติของดินอ่ะเริ่มเลยละกัน สมบัติของดินเนี่ย สมบัติของดินนะครับ สมบัติของดินอ่ะสมบัติของดินฟึบฟึบฟึบอ่ะอันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือชั้นอ่ะอันนี้คือหัวข้อที่สามเนาะ อันนี้เป็นหัวข้อที่หนึ่ง อันนี้เป็นหัวข้อที่สองอ่ะสมบัติของดินเนี่ยจะมีหลักๆอยู่สี่สมบัติอ่ะเริ่มเลยนะ สมบัติที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่าเนื้อดินอืมเนื้อดินซึ่งอันนี้ก็จะไม่ลงรายละเอียดเยอะพอนึกออกนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวก็เป็นดินที่ใช้เหมาะในการทำเครื่องปั้นดินเผา ดินร่วนนะครับ ดินร่วนก็เป็นดินที่เหมาะแก่การปลูกพืชนะครับ เพราะว่าเป็นดินที่ไม่อุ้มน้ำจนเกินไปนะครับ ไม่อุ้มน้ำมากหรือน้อยจนเกินไป แล้วก็ดินทรายนะครับ ดินทรายก็ใช้ปลูกพืชบางชนิดนะครับ เช่นต้นกระบองเพชร อ่า โอเค ต่อไปนะครับ อันที่สองคือสีของดิน อ่า สีของดินน่าสนใจนะครับ ทีนี้ครูจะมีสูตรให้นิดนิดหนึ่งนะครับ อ่า ขออนุญาตไปดูในส่วนของเนื้อดินที่เป็น อ่า ขอโทษ ไปดูสมบัติของดินที่เป็นสีของดิน ทีนี้ดินแต่ละสีเนี่ย อย่างที่เราเห็นนะครับ ดินแต่ละสีเนี่ย คือพูดง่ายๆคือดินเนี่ยมันมีสีไม่เหมือนกัน อืม ดินแต่ละสีก็จะบอกอะไรบางอย่างเราได้นะครับ อย่างภาพ ภาพนี้นะครับ ดินลักษณะนี้เป็นดินที่มีสีค่อนข้างสีแดง มันจะสามารถบอกได้ว่าดินสีแดงเป็นดินที่มีธาตุเหล็กเยอะ อ่า คือ คือ เอ่อ คือการที่มันมีธาตุเหล็กเยอะทำให้ตัวดินเนี่ยเป็นสีแดง ซึ่งครูให้สูตรการจำไว้แบบนี้ก็คือ เหล็กแดง แมงดำ ค้ำอินทรีย์ ขาวงี้หินจาง บ้างแห้งบ้างน้ำ ดินสีประจำให้ได้นะจ๊ะ เติมจ๊ะด้วย จำให้ได้นะจ๊ะ น้ำขังดินนี้สีน้ำเงิน อ่ะ มาถอดความหมายความเข้าใจจากสูตรนะครับ เหล็กนะครับ ธาตุเหล็กทำให้ดินมีสีแดง แมง แมงในที่นี้ย่อมาจากธาตุ เอ็ม เอ็น หรือธาตุแมงกานีสนะครับ เป็นธาตุที่ถ้ามีอยู่ในดินมากจะทำให้ดินมีสีดำนะครับ ส่วนถ้าดินมีสีคล้ำ ดินมีสีคล้ำก็ประมาณสีนี้ อ่ะ สีนี้ อ่า ถ้าดินดำเนี่ยแมงกานีส ถ้าสีคล้ำนะครับ จะมาจาก อ่า ธาตุที่เป็นธาตุของสารอินทรีย์ที่เยอะนะครับ คือพูดง่ายๆ ธาตุ อ่า ธาตุสารอินทรีย์เนี่ยคืออะไรจำได้ไหม สารอินทรีย์คือสารที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิต ก็คือพูดง่ายๆก็คือมีซากพืช มีซากสัตว์อยู่ในนั้นเยอะ มันก็จะเป็นดินที่มีสีคล้ำนะครับ ก็โอเค ขาวงี้หินจาง ขาวงี้หินจางหมายความว่าดินที่เป็นสีขาว อันนี้จะไม่ค่อยพบจะหายากนะครับ จะเกิดจากหินคือเราต้องเข้าใจว่าดินมันเกิดจากหินที่สลายตัวถูกไหมครับ มันเกิดจากหินที่สีจางอ่ะอาจจะเป็นหินอาจจะเป็นหินสีขาวสลายมามันก็เลยทำให้ดินเป็นสีขาวตามวัตถุต้นกำเนิดของมัน นะครับบ้างแห้งบ้างน้ำดินสีประบ้างแห้งบ้างน้ำคือดินที่อาจจะเกิดการมีน้ำท่วมสลับกับแห้งแล้งนะครับสีประประในนี้ย่อมาจากประสมนะครับมันก็อาจจะมีเป็นเอ่อเป็นจุดๆเป็นสีสีมีหลายสีประสมกันอยู่นะครับประสมจำให้ได้น้ำจำให้ได้นะคะน้ำขังดินที่เกิดการสะสมน้ำขังนานๆนะครับในบางครั้งมันก็จะมีสีน้ำเงินอืมโอเคนะครับในส่วนสีของดินอ่ะ โอเคอ่ะสีของดิน นะครับต่อไปนะครับไปดูสมบัติสมบัติอีกอีก อีกสองอัน สมบัติอีกสองอันก็คือนะครับความ เมื่อกี้เปิดให้ดูแล้วนะครับความอะไรครับ สามคือความ ความพรุนโอเคนะครับความพรุน ความพรุนของดินโอเค ความพรุนของดินเนี่ยปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือตัว ตัวนี้ขออนุญาตโยงฟืบนะครับฟืบนะครับก็คือปริมาณอากาศที่อยู่ในดินนั่นเองถ้าดินที่มีความพรุนมากนะครับแสดงว่ามันมีช่องว่างในตัวมันเยอะนะครับช่องว่างในตัวมันเยอะสมมติมีดินอยู่เนี้ยนะครับดินที่มีความพรุนมากก็คือมีมีแอร์มีแอร์อยู่ในคือมี space ว่างอยู่ในตัวดินเยอะนะครับมีอากาศอยู่เยอะมันก็จะมีความพรุนมากส่วนดินที่มีมันค่อนข้างแน่นนะครับมันก็จะเป็นดินที่มีความพรุนน้อยก็จะมีอากาศอยู่น้อยตรงนี้เราสามารถทดสอบได้นะครับทดสอบได้ว่าเฮ้ยในดินมีอากาศอยู่มากมีอากาศอยู่น้อยมีความพรุนมากพรุนน้อยทดสอบโดยการ นะครับเอาดินเนี่ยนะครับเอาดินของเรานี่นี่สมมติถ้าดินของเราอยู่นี่อ่ะนี่คือดินของเราฟืบ เอาไปใส่ในน้ำ เอาไปแช่น้ำเลยครับเอาดินเทลงในน้ำฟืบนะครับดินก็จะอยู่ข้างล่าง อ่าดินก็จะอยู่ข้างล่างแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเมื่อเราเอาดินใส่ลงไปในน้ำนะครับ อืมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไม่เอาดินใส่น้ำดีกว่าขอโทษขอโทษอ่ะเอาน้ำใส่ดินง่ายกว่า <laughs> นะครับสมมติถ้าเรามีดิน อ่ามีดินอยู่ฟืบแล้วเราใส่น้ำลงไปฟืบอ่ะใส่น้ำลงไปอีกชั้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวก่อนอันนี้คือดิน อ่ะข้างล่างคือดินฟืบใส่น้ำลงไปน้ำนะครับมันจะเข้าไปแทนที่อากาศอ่าแล้วมันจะทำให้เกิดลองนึกภาพตามมันจะเกิดอะไรออกมามันจะเกิดเป็นฟองอากาศลอยขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราลองเอาน้ำใส่ลงไปในดินปุ๊บแล้วพบว่าเอ้ยดินนี้มีฟองออกมามากแสดงว่ามีมันมีอากาศมากแล้วมันก็มีความพรุนมากตามไปด้วยนะครับอ่านี่คือการทดสอบในส่วนของความพรุนและอันที่สี่อันที่สี่นะครับอันที่สี่นี้ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ออกสอบบ่อยนะครับคือความเป็นกรด ความเป็นเบส นะครับของดินนะครับความเป็นกรดความเป็นเบสของดินนะครับ acid กับเบส นะครับอ่าก็ทุกพื้นฐานนะครูขอทวนแบบ step ง่ายๆเลยก็คือถ้าดินที่มี pH เท่ากับเจ็ดนะครับก็คือเป็นดินที่เป็นกลางนะครับเป็นกลางแต่ถ้ามากกว่าเจ็ดนะครับมากกว่าเจ็ด อ่าลิมิตมันคือสิบสี่ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง ขึ้นไปไปยันถึงสิบสี่เนี่ยจะเป็นดินที่มี pH เป็น เป็นเบส นะครับส่วนดินที่มี pH ไล่ลงมาตรงนี้นะครับ pH ต่ำกว่าเจ็ดไม่ว่าจะเป็น หกจุดเก้า หรือหนึ่งก็จะเป็นกรดนะครับซึ่งถ้าเอาอีกนิดนึงก็คือถ้าเป็นดินที่มี pH หนึ่งเลยเนี่ยจะมีความเป็นกรดมากคือเอาง่ายๆยิ่งเข้าใกล้หนึ่งยิ่งเป็นกรด ยิ่งเข้าใกล้สิบสี่จะยิ่งเป็น เบสนะครับโอเคซึ่งเราสามารถสามารถที่จะแก้ไขปัญหาดินที่มันเป็นกรดหรือมันเป็นเบสเกินไปได้อ่ะครูขออนุญาตให้นักเรียนดูตารางนี้นะครับ ทำไมครูถึงบอกว่าต้องให้แก้ไขดินเพราะอ่ะลองดูตรงนี้ พืชในแต่ละชนิดนะครับจะชอบดินที่มี pH ต่างกันพืชบางชนิดชอบ pH สูงๆฉันชอบเป็นเบสเยอะๆหน่อยอย่างเช่นฝ้ายอ่ะก็ นะครับบางชนิดบางสายพันธุ์ด้วยก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยชอบแต่ก็ไม่สูงมากนะถ้ามัน pH สิบสาม อะไรแบบนี้โอ้ยมันก็คงปลูกไม่ขึ้นนะครับอ่ะแต่ส่วนใหญ่ดินนะครับจะชอบลักษณะคือเป็นกลางกำลังโอเคกับดินแต่บางชนิดนะอย่างข้าวมันจะชอบดินที่เป็นกรดอ่อนๆนิดนึงนะครับซึ่งทีเนี้ยสมมุติว่าอ่าข้าวเนี่ย ห้าจุดห้า ถึง หก ใช่ไหมสมมติ ครูเนี่ย ต้องการปลูกข้าวเมื่อกี้ดูในตารางเขาบอกว่าจะปลูกข้าวเนี่ยดินที่ดีดินดีเนี่ยนะจะต้องมี pH ห้าจุดห้า ถึง หก แต่ถ้าดินข้างบ้านครูนะครับดินข้างบ้านครูมาดันมี pH แปดล่ะ ครูจะทำยังไงครับ อ่าครูจะทำยังไงครับครูก็ต้องลด pH นะครับลด pH เนี่ยจากแปดให้ลงมาเหลือ ห้าจุดห้า ถึง หก อ่าวิธีการที่เราจะลดเบสอ่าลดเบสลงนักเรียนคิดว่าเราต้องเติมอะไรครับ เราต้องเติมกรดลงไปเติมกรดลงไปในดินดินมันก็จะเป็นกรดมากขึ้นง่ายๆแต่ถ้าสมมติครูต้องการไปปลูกพืชที่มันมีอชอบความเป็นเบสเยอะๆสมมตินะชอบดินที่อ่าพืชที่ชอบดินที่เป็นเบสเก้าถ้าดินมันเป็นเบสแปดครูต้องเติมอะไรเข้าไปอีกครับก็ต้องเติมเบสเข้าไปอีกนิดนึงอ่าโอเค อ่ะทีนี้มาดูว่าแล้วเราจะเติมอะไรล่ะควรจะเติมอะไรดีอ่ะถ้าเป็นดินที่เป็นกรด นะครับถ้าดินที่เป็นกรดเนี่ยอ่า สมมุติเราไม่ต้องการลดกรดเราจะลดกรดนะเราเติมปูนขาวลงไป อ่าเติมปูนขาวลงไปมันจะลดกรดได้นะครับขอขอเขียนใหม่แบบนี้ดีกว่าอ่ะถ้าวิธีการแก้ปัญหานะถ้าเป็นดินเปรี้ยว ดินเปรี้ยวคือดินที่เปรี้ยว ก็คือเปรี้ยวในที่นี้คือมันมีที่มาก็คือกรดทุกชนิดนะครับจะมีรสเปรี้ยวอย่างน้ำส้มสายชูมะนาวพวกนี้จะมีรสเปรี้ยวนะครับกรดทุกชนิดมีรสเปรี้ยวเพราะฉะนั้นถ้าเราจะลดนะครับเราจะแก้ปัญหาก็คือแก้ปัญหาดินเปรี้ยวเราต้องเติมปูนขาว ทำไมต้องเติมปูนขาวเพราะ ปูนขาวเป็นอะไรครับปูนขาวเป็นเบสมันจะไปช่วยลด ความเป็นกรดลงได้แต่ตรงข้ามถ้าดินฝาดอ่าดินฝาดเคยได้ยินคำนี้ป่ะดินฝาดเนี่ยคือดินที่เป็นเบสนะครับเราต้องแก้ย้อนโดยการเติม เติมกรดอ่าส่วนใหญ่ที่เขาใช้ก็คือเติม เติมอะไรครับ เติมกำมะถัน เติมกำมะถันหรือ ที่เราเรียกในตารางธาตุก็คือซัลเฟอร์หรือกำมะถันนั่นเองนะครับอีกนิดนึงถ้าดินจืดล่ะถ้าดินจืดจืดดินโอ้โหเป็นจืดดินไม่แซบเลยดินจืดเนี่ยคือดินที่ขาดแร่ธาตุอันนี้เติมอะไรครับ ก็เติมแร่ธาตุก็เติมปุ๋ยลงไป สุดท้ายถ้าดินเค็ม อ่าดินเค็มดินเค็มอะไรบนโลกนี้เค็มครับก็คือ เกลือนะครับแสดงว่าดินเค็มเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่ในบริเวณนั้นอาจจะเกิดน้ำทะเลเคยเป็นทะเลมาก่อนนะครับมันก็เลยทำให้มีเกลือเยอะเราต้องแก้โดยการเอาน้ำ จืด ล้างครับ ก็คืออาจจะ สูบน้ำเข้าแล้วก็ระบายน้ำออกมันก็จะช่วยลดความเค็มได้ในระดับหนึ่ง นะครับ อ่ะ โอเค นะครับเดี๋ยว ยังมีเวลาไหมอ่ะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับขออีกนิดนึงในส่วนของสรุปนะครับอ่ะอันนี้คือลักษณะของ การเกิดดิน นะครับอย่างที่ครูบอกไปจะต้องมีพ่อมีแม่อ่ามีวัตถุต้นกำเนิดดินรวมตัวกับฮิวมัสจะกลายเป็นดินวัตถุต้นกำเนิดดินคืออะไรพอจำได้ไหมข้อหนึ่งตอบสองตอบสามตอบหนึ่งตอบอะไรครับ หนึ่งตอบวัตถุต้นกำเนิดดินสองตอบ ฮิวมัสสามตอบ ดินนะครับอ่ะโอเคฮิวมัสคืออะไรพอดูเพิ่มเติมนะอันนี้คือชั้นหน้าตัดดินหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหน้าตัดข้างของดินนะครับอ่ะอันนี้คือสมบัติของดินอ่ะอันนี้คือลักษณะที่ทำให้ดินมันแตกต่างกันย้อนนิดหนึ่งนะครับก็คือ สถานที่ต่างๆสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศก็จะทำให้ดินเนี่ยในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันโอเคส่วนสมบัติมีสี่อย่างนะครับ โอเคอันนี้เนื้อดิน สีดิน สีดิน นะครับอันนี้ความเป็นกรดเบส อืมโอเคการแก้ไขปรับปรุงปรุงดินดินเปรี้ยวแก้โดยการเติมปูนขาวหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าดินมาดินเป็นเบสแก้โดยการเติม อ่าแอมโมเนียมซัลเฟตหรือผงกำมะถันดินเค็ม ไงครับ เอาน้ำจืดชะล้างดินจืดเติม ปุ๋ยนะครับโอเค อ่ะ วิธีทดสอบความเป็นกรดเบสของดินอ่ะอันนี้ลองอ่านเพิ่มเติมดูส่วนใหญ่เขาก็จะใช้มีอยู่หลายวิธีเนาะใช้กระดาษลิตมัสก็ได้นะครับหรือจะใช้น้ำยาตรวจสอบตัวนี้จะเรียกว่า indicator นะครับเป็นน้ำยาที่เอาไปใส่ลงในในใน ตัวดินแล้วทีนี้ น้ำยานี้มันจะเปลี่ยนสีเราก็ต้องไปดูในตารางว่าถ้าสมมติเปลี่ยนเป็นสีนี้แสดงว่ามี พี เอช เท่านี้อะไรแบบนี้นะครับอีกอันนึงที่น่าสนใจและออกสอบบ่อยก็คือดูสองครับ Universal Indicator Universal อ่า Indicator Universal เนี่ย มันมาจากคำว่า Universe หรือจักรวาลที่แปลว่าครบเหมือนเหมือนกับใหญ่มาก Indicator ก็คือตัวทดสอบ Universal Indicator คือกระดาษที่มันเป็นกระดาษถ้าเคยเห็นนะเป็นจะเป็นกระดาษสีกับอ่าเหลืองๆนิดนึงเอาไปจุ่มลงในแต่ไม่ได้หมายความว่าส่วนใหญ่เวลาเราวัดเนี่ยเราไปแปะในดินเลยนะครับเราจะต้องเอาดินมาละลายน้ำก่อนแล้วก็จุ่มลงไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนสีนะครับแล้วมันจะมีตารางอ่ะเห็นตารางทางขวาล่างไหมถ้าสมมติมันเปลี่ยนเป็นสีม่วง แสดงว่ามันมี พี เอช สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้โอเคอ่ะ เนี่ยนะครับตารางนี้นั่นเองนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยว เอาเท่านี้พอนะครับในเรื่องของดิน